ขอ disclaimer ก่อนว่าสิ่งที่พูดต่อไปนี้คือความคิดเห็นส่วนตัว และเราวิเคราะห์หนังเรื่องนี้เพียงเท่านั้น ซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะเป็นการสปอยหรือไม่สปอยอันนี้เราก็ไม่รู้เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนังจะเป็นแบบไหน คือถ้ามันฉายไปแล้ว
ถ้า
ปรากฏว่าคลิปนี้เราเป็นสปอยเฉยเลยก็ต้องกราบขอประทานอภัยใครก็ตามแต่อันนี้คือ
อ่า ไม่ ไม่
มันคือการวิเคราะห์คาดเดา
ถ้าสมมติว่ามันเป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆผมแม่งเก่งกว่าเดาถูกอ่ะกูโคตรเก่งเลยอ่ะ
<laughs> วันนี้ต้องบอกว่าตื่นเต้นเป็นพิเศษตึ้งตึ้งตึ้งเพราะว่าเป็นสิ่งที่แอนเราคอยมาประมาณ1 ปีได้แล้ว ที่จะเอามาอวดให้กับพี่เบิร์ดในวันนี้ใช้คำว่าอวดเลย <laughs> ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขานะ
เพราะ เราแอค
แต่ใช้คำว่าอวดเลย เพราะว่าเราแบบ hype กับสิ่งนี้มากๆ โอเค ทุกคนอาจจะงงวันนี้เราก็จะพาพี่เบิร์ดมาดู Official Trailer ตัวแรกของภาพยนตร์ที่มีชื่อว่าแมนสรวงนั่นเองค่ะ เย้
First Official Trailer of the World Thailand Version
<laughs> โดยส่วนตัวนะคืออันนี้บอกก่อนว่าแอนอะดูไปแล้ว แต่พี่เบิร์ดอะยังไม่ได้ดูถูกไหมคะ
เห็นเป็น ad วิ่งนับปะ
เห็นเป็น ad วิ่งแล้วได้ดูทั้งเต็มหรือยังอะ
ไม่เต็ม
โอเค ก็เท่ากับว่ายังไม่ได้ดูเนาะพอดูเสร็จแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างเป็นhistorical fiction นิดนึงแบบว่าดูเหมือนจะมีการอ้างอิงอะไรบางอย่างจากประวัติศาสตร์ แต่ไม่ใช่เรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ พอมันเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์เนี่ยก็เลยมีความรู้สึกว่าพี่เบิร์ดน่าจะสนใจ เพราะว่าพี่เบิร์ดเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างสนใจในเรื่องราวของประวัติศาสตร์ถูกไหม
เป็นคนสนใจในเรื่องประวัติศาสตร์
นิดนึงถูกไหมล่ะ
นิดนึงโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง dark ๆของประเทศไทย ค่อนข้างสนใจ
ลืมบอกว่าแมนสรวงแสดงนำโดยพี่ MilePhaphum อโป Nnattawin นะคะ แล้วก็บาสอัศวพัฒน์แล้วก็ต่องธนายุนั่นเองก็คือนักแสดงจาก KinnPorsche The Series นะคะ ที่เราเคยดูกันไปแล้วก็
โดนที่เราโดนแบนจนโดนไล่ออกมา โอเค
<laughs> แล้วก็ทาง Be On Cloud เนี่ยก็ต่อยอดจากซีรีส์มาเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้
อืม
โอเคกันเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างแรกของแมนสรวงโอ้ยตื่นเต้นอ่ะ ขนาดดูแล้วยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่เลย
เดี๋ยวคอน Be On Cloud อย่าเพิ่งแบนเรานะครับ
หนึ่งสองสาม
ยังคงไม่มีการแต่งตั้งวังหน้า และไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนฟ้าผลัดแผ่นดินเพลาใด เจ้าคุณวิเชียรก็ไม่มีเอกสารนั่น ถ้าเช่นนั้นจะต้องอยู่สักที่หนึ่งในแมนสวง พวกเอ็งรีบไปหามาให้จงได้
สวยอ่ะ
ข้าต้องการให้พวกเอ็ง
Be On Cloud นะ
แฝงตัวเข้าไปในแมนสวง
โลโก้สวย
เพื่อเปิดโปงไอ้คนที่คิดกบฏให้ทันการ
ให้มันไปฝึกรำเป็นตัวพระ
สวย
กูชื่อเถน มึงเหรอชื่ออะไร กูชื่อฉัตร ท่านขุนถูกฆ่าตายและเอกสารก็หายไป
กูชื่อแฉะ
กูอยากให้มึงช่วย
หล่อมาก
เอ็งสองคนอยู่ในเนี้ยหมั่นระวังตัวให้ดี รู้เห็นอะไรอ่ะก็นิ่งไว้เสีย
ก็แม่ปู่ของมึงเป็นถึงนางละครในวังเมื่อแผ่นดินกลาง วันนี้เห็นมึงพรำแล้วยังหัวใจไม่วายตายก็นับว่าบุญละ
มีอะไรที่กูยังไม่รู้อีกวะนี่
แมนสวงอ่ะ มันไม่เหมือนที่อื่น
เอกสารจะมาอยู่ที่แมงสวงได้อย่างไร มึงจะบอกกูได้หรือยัง พวกมึงเป็นใครกันแน่ พวกกับผมเป็นแค่ไพร่ครับ
หากครั้งนี้กูทำภารกิจสำเร็จ กูจะได้มียศ มีศักดิ์ศรี ไม่ต้องเป็นอ้ายพระให้ใครเขาบังคับข่มเหงได้อีก พวกมันล้วนต้องการใช้เอกสารลับ
นี่เขาใช้ฝรั่งจริงด้วยอ่ะ
เป็นอาวุธทำลายฝ่ายอื่น
วันนี้ถึงแม้นฟ้าจะยังไม่เปลี่ยน แต่ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่า เรือจะหันหัวไปทิศทางใด
ประทับใจตรงที่เขาใช้ฝรั่งจริงนะฮะ
โอ้ยเกินโอ้ยเกิน โอเคหลังจากที่ดู trailer ตัวนี้ไปแล้วพี่เบิร์ตรู้สึกยังไงบ้างเอาความรู้สึกก่อน
ไม่รู้นะว่าเจตนาเขายังไงแต่ว่าไม่ใช่ซีรีส์วายมันไม่ขายความวายเลย
ภาพยนตร์ภาพยนตร์
เออมันไม่ใช่ภาพยนตร์ที่แบบว่าขายความวายอะ
อืม
เนื้อหามีความน่าสนใจตรงที่มันเอาประวัติศาสตร์เข้ามาอิงด้วยยกตัวอย่างนะเรื่อง อ่ะช่วงแรกเขาพูดใช่ไหมว่าวังหน้าแอนก่อนหน้านี้แอนถามว่าวังหน้าคืออะไร คือต้องเข้าใจก่อนว่าก่อนที่จะขึ้นเป็นกษัตริย์ได้ก็คือจะมีการแต่งตั้ง อุปราชหรือว่าราชทายาท ก็คือแล้วเขาจะส่งคนนั้นไปคุมวังหน้า นั่นหมายความว่าเนื้อเรื่องอ่ะน่าจะเกี่ยวข้องกับการถึงช่วงเวลาผลัดเปลี่ยนกษัตริย์ผลัดเปลี่ยนแผ่นดินใช้คำนี้แล้วกัน ผลัดเปลี่ยนแผ่นดินแล้วทีนี้ คิดว่าน่าจะมีเอกสารชิ้นหนึ่งที่แบบว่าหายสาบสูญไปซึ่งเป็นเอกสารที่น่าจะเป็นเอกสารสำคัญแน่ละสำคัญอยู่แล้วล่ะ เอกสารสำคัญเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งพระมหากษัตริย์คนต่อไป นั่นแหละมันเลยทำให้แบบว่าเฮ้ย
เอกสารเป็นภาษาอังกฤษด้วย เอกสารเป็นภาษาอังกฤษ
สาเหตุที่เอกสารเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่า มันไม่น่าจะใช่ชาติเดียวอาจจะเป็นการที่แบบว่าการเข้ามาครอบงำชาติหรือเปล่าชาวต่างชาติเข้ามาด้วยแบบว่าเฮ้ยคุยกับคนนี้ผลประโยชน์มันออกง่ายกว่าคุยกับคนนั้น ก็เลยแบบว่าร่วมไอ้นี่หรือเปล่าอันนี้น่าสนใจอันนี้เขาพูดออกมาแล้วว่าเฮ้ยอยากให้ช่วยตามหาเอกสารที่หายไป เพราะว่ามีคนฆ่าท่านขุนเพื่อชิงเอกสารนั้นไปแล้วอันนี้เลยคิดว่าเอกสารนั้นมีความสำคัญถึงขั้นที่แบบว่าถ้าใครได้ครอบครองอยู่หรือว่าอันเนี้ยมันเหมือนอารมณ์เหมือนพินัยกรรมอ่ะ เราครอบครองพินัยกรรมนี้อยู่เราสามารถอาจจะแก้ไขว่าเฮ้ยเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าเพื่อที่แบบว่าอันเนี้ยนะคิดว่าน่าจะมีการคนที่วางแผนที่จะ ก่อกบฏระหว่างช่วงเปลี่ยนผ่านราชการ ก็คือเหมือนที่บอกว่าจะก่อกบฏเพื่อที่แบบว่าจะเปลี่ยนไปเลยว่าแบบเปลี่ยนกษัตริย์เป็นคนที่แบบว่า คอยควบคุมผลประโยชน์ให้ฉันได้คิดว่าน่าจะมีกองกำลังฝ่ายนั้นอยู่
ก็ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าใครจะเป็นกบฏแบบดูยังดูไม่ออกใช่ไหม
ยังดูไม่ออก คือมันมีความเป็นไปได้3ทางนะที่คิดออกนะ คือ1 คือเป็นคนที่แบบว่าเหมือนเขาเรียกอะไรปกติมันจะมีพี่น้องถูกไหมสมมตินะสมมติว่ามันมีพี่น้องก็แบบว่าพี่ใหญ่จะถูกตั้งเป็นรัชทายาทน้องเล็กอาจจะอิจฉาก็เลยแบบว่าเฮ้ยวางแผนว่างั้นเตรียมก่อกบฏละกัน อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้ซึ่งไม่รู้ว่าอาจจะเป็นตัวละครที่อยู่ใน trailer ก็ได้หรือว่าไม่เกี่ยว 2ชาวต่างชาติที่แบบว่ามีการค้าภายในนี้ประเทศนี้ที่แบบว่ามาดีลธุรกิจกันผ่านแมนสรวงโดยใช้แมนสรวงซึ่งแมนสรวงเนี่ยเข้าใจแล้วว่ามันคือสถานบันเทิงน่าจะเป็นสถานบันเทิงครบวงจรที่เต็มไปด้วย โสเภณีการละเล่นการแสดงแล้วก็คอนเสิร์ตฮอลล์ไอ้นึกภาพว่ามันเป็นสถานบันเทิงครบวงจรอะ
อืม
คือเราต้องเข้าใจก่อนนะฮะว่าเดิมทีอ่ะประเทศไทยเราอ่ะหลายคนคิดว่าประเทศไทยเราเป็นชาตินักรบแต่ว่าจริงๆแล้วประเทศไทยอ่ะเดิมทีตั้งแต่สมัยโบราณและตั้งแต่อยุธยาแล้วครับมันคือหับในการขนส่งสินค้าหรือว่าลำเลียงสินค้าหรือว่าเป็นอู่ศูนย์การแลกเปลี่ยนสินค้าใช้คำนี้ละกันแล้วทีเนี้ย พอมันมีสนธิสัญญาเบลริงเข้ามาไอ้สนธิสัญญาเบลริงเนี่ยมันทำให้ประเทศไทยต้องผันตัวเองจากการเป็นหับกลายเป็นประเทศที่ผลิตและส่งออกสินค้า ยกตัวอย่างเช่นไม้สักหรืออะไรพวกนี้ ข้อมูลนี้อ้างอิงจาก Story Finder นะครับบอกไว้ก่อนก็คือถ้าผิดพลาดอะไรไปด่าเขานะอย่าด่าผมนะ
อืม ไม่เดี๋ยวเราให้แหล่งอ้างอิง
โอเคสนธิสัญญาเนี่ยมันเปลี่ยนจาก หับเป็นผู้ผลิตทำให้มันเกิดผลประโยชน์ขึ้นมาในประเทศค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็นการค้าไม้ ค้า ทรัพยากรแร่นู่นนั่นนี่ต่างๆผ้าไหมนู่นนั่นนี่ ก็เกิดอาจจะมี ชาวต่างชาติที่บอกว่าเฮ้ยฉันอยากได้ สัมปทานตรงส่วนนี้ว่ะ ก็เลยแบบว่าเฮ้ยก็ผลักดันกษัตริย์คนผลักดันคนคนนี้ขึ้นไปเป็นผู้มีอำนาจละกันโดยใช้แมนสรวงในการเป็นเขาเรียกอะไรศูนย์กลางในการคุยธุรกิจกัน เพราะว่ามันเป็นพื้นที่เทาๆไม่สามารถนำเรื่องเขาพูดอยู่นะไม่สามารถนำเรื่องอะไรก็ตามออกมานอกแมนสรวงได้
อืม
ทางที่3คิดว่าอาจจะเป็นสหภาพ ใช้คำว่าแบบว่าคนที่แบบว่าเฮ้ย ไม่โอเคกับระบบนี้ในการที่แบบว่า ถูกกดขี่มา เห็นไหมว่ามันมีเรื่องของการถูกกดขี่ด้วย
อืมสิ่งที่เข็มต้องเจอ
อาจจะแบบว่า ใช่อาจจะรวมตัวขึ้นมาเพื่อต่อต้านระบบสิ่งเหล่านี้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ
อืม
ก็มันมีความเป็นไปได้3ทางซึ่ง อาจจะไม่ถูกเลยก็ได้ อาจจะอยู่ดีๆแบบว่าเฮ้ยมันเป็นความฝันของเข็มคนเดียวละกันจุดที่น่าสนใจต่อมาคือ
อืม
การหลังจากนั้นมีการเข้าไปแฝงตัวอยู่ในแมนสรวงซึ่ง บทบาทของ2คนนี้แตกต่างกันก็คือตัวบาสที่เล่นเป็น
ว่าน
ว่านเนี่ย ก็คือเหมือนจะเป็นลูกน้องเป็นเบ๊ที่อยู่ในก้นครัว ที่คอย support เรื่องแบบว่าไอ้นี่หรือเปล่า
แต่ก็มีซีนบาสว่านมาเรียนรำอยู่นะ
เหรอ
ใช่ปะวะใช่ซีนนี้ปะวะ
ไหนวะ
เนี่ย
ใช่เหรอ
เนี่ยคือบาส
แสดงว่าเป็นแค่นี่เป็นแค่เอ็กตร้า
อืมอาจจะไม่ได้เป็นตัวพระอย่างเข็ม
นี่มันมีซีนที่เห็นการฆาตกรรมกันในแมงสวง
อ่าใช่
ส่วนตัวคิดว่าซีนเนี้ยคนที่ถูกฆ่าน่าจะเป็นพี่ต๋องเดี๋ยวเล่าไปถึงตรงนั้น
เลยเหรอ
ส่วนตัวคิดว่าอย่างนั้นส่วนตัวคิดอย่างนั้น
เลยเหรอ
ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่นะเดี๋ยวจะเล่าต่อว่าทำไมคิดอย่างนั้นแต่ว่าเดี๋ยว
แต่มันเพิ่งเริ่มเองนะคือดูเหมือนเพิ่งมาหรือเปล่าหรือเขาตัดหลอก
ตัดหลอก คิดว่าตัดหลอกนะคิดว่าอันเนี้ย
เลยเหรอพี่ต๋องเหรอพี่ต๋องคือตัวก็ส่วนตัวคิดว่าพี่ต๋องอะน่าจะตายแต่ไม่คิดว่าน่าจะตายเร็ว
เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทำไมคิดอย่างนั้นอ่ะแม่ครูเนี่ยน่าจะเห็นแล้วว่าไอเนี่ยเป็นพระเอกได้ก็เลยดึงขึ้นมาจากเดิมที่เข้ามาสืบเป็นเด็กเสิร์ฟ ก็เลยโดนดึงขึ้นมาเพื่อที่แบบว่าจะไอ้นี่แล้วทีเนี้ยมันมีเรื่องของบุญคุณแน่นอนที่แบบว่าเฮ้ยฉันถูกกดขี่ด้วยการที่แบบว่าให้ฉันเป็นพระแล้วพระเอกแล้วโดนกดขี่ว่าแกต้องทำอย่างนั้นแกต้องนู่นนั่นนี่เหมือนกดดัน กันอันนี้พี่คิดว่าน่าจะเห็นแผล
แผลอะไรอ่ะ
ฮะแผลอะไรไม่รู้แต่เป็นแผลไม่ดูอายไลน์ดีๆมันไม่นี่นะมันนี่นะ
แต่มีคนเดาด้วยเดาเป็นมุกนะแต่อาจจะเป็นเรื่องจริงว่าเอกสารอะอาจจะหายไปแล้วจริงๆแล้วถูกเขียนไว้ที่ต้นขา
เป็นแผล
มีความเป็นไปได้ไหมอันนี้ คือเขาเดาอันนี้คือก็เป็นสิ่งที่แฟนคลับเขาคาดเดาเหมือนกันว่า อาจจะเป็นแบบนั้นคือเอกสารอะไม่มีอยู่จริงตั้งแต่แรกแล้วคือเหมือนกับว่า แม่ครูก็เขียนอะไรสักอย่างไว้ที่ต้นขาก็เลยเหมือนแบบมันพูดออกมาไม่ได้ไงก็เลยต้องเป็นการแบบเปิดให้ดูแทน คิดว่าเป็นไปได้ไหมทฤษฎีนี้
คิดว่า ไม่ค่อย make sense ส่วนตัวนะ
อ่า
ส่วนตัวคิดว่าไม่ค่อย make sense ด้วยเหตุผลว่า ถ้าสมมติว่าไว้ที่ต้นขาจริงๆอ่ะคำถามพี่ ย้อนกลับไปเลยนะว่าไอเอกสารเนี่ยมันเกี่ยวกับการขึ้นครองราชย์ของตัว กษัตริย์คนต่อไปถูกไหม
อืม
ที่พี่พูดไว้ตอนต้น
อืม
ดังนั้นถ้าสมมติว่ามันเป็นทฤษฎีนี้จริงเท่ากับว่ามันสักคำไอเขาเรียกอะไรคำแต่งตั้งอ่ะเอาไว้ตรงต้นขาของผู้หญิง
อืม
เรามองในแง่ความเป็นอนุรักษ์นิยมของประเทศเรานะ <laughs> เรารู้สึกว่า มันค่อนข้างไม่ make sense เท่าไหร่
อืมโอเค
อ่ะ ส่วนตัวอันนี้ส่วนตัวคิดนะทีนี้พอสองคนนี้เข้ามามีบทบาทในแมนสรวงมากขึ้นคนหนึ่งเป็นนางรำอีกคนหนึ่งเป็นเอ็กซ์นา คนหนึ่งเป็นพระเอกแล้วทีเนี้ยคิดว่าน่าจะถูกกดดันจากสภาวะรอบข้าง แล้วทีเนี้ยระหว่างที่ถูกกดดันไปด้วยก็ต้องตามหาเอกสารเหล่านี้ไปด้วยซึ่งสุดท้ายแล้วคิดว่าเขาน่าจะมาสืบ ในห้อง ทำงานของเจ้าของแมนสรวงซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าของแมนสรวงคิดว่าน่าจะเป็นพี่ต๋อง เนี่ยจากซีนนี้จะเห็นได้ชัดว่าเนี่ยจากก่อนหน้านี้นะย้อนกลับไปนิดนึงเนี่ยกำลังตามหาเอกสารอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้ไม่นับนะ
เอาเพราะสัตว์ก็มีความสำคัญด้วย
ไม่หมายถึงให้พูดถึงซีนดิ ให้กูมาพูดแล้วมึง เนี่ยตามหาอะไรสักอย่างซึ่ง ถ้าสังเกตดูดีๆนะ location อะ location ในการค้นหาเมื่อกี้ มันจะคล้ายๆกับนี่นะดูนี่นะ
อืม
อ่ะต่อไปเลย ข้ามซีนนี้ไปเลย
ไม่เดี๋ยวมันข้ามไปไกล
นั่นแหละ เนี่ย location มันจะคือในห้องนี้คิดว่าเขาน่าจะมาตามหาเอกสารในห้องของเจ้าของเพราะว่าเจ้าของน่าจะเป็นคนที่ดูทุกเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
ManSuang ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เอกสารจะต้องเก็บไว้ที่คนคนนี้ซึ่งสุดท้ายแล้วไม่เจอแล้วถูกเกือบถูกจับได้แล้วไอ้นี่สงสัยแล้วว่าพวกมึงสามตัวเป็นใคร
แล้วพี่ต๋องที่ยังไม่รู้ว่าเล่นเป็นใครเนี่ยบอกว่า ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย
กันแน่ จะไม่รู้อีกวะนี่
ที่เห็นมือพรำแล้วยังหัวใจไม่วายตายก็นับว่าบุญละ
มีอะไรที่กูยังไม่รู้อีกวะนี่
ManSuang อ่ะ มันไม่เหมือนที่อื่น
เอกสารจะมาอยู่ที่แมนสรวงได้อย่างไร มึงจะบอกกูได้หรือยัง พวกมึงเป็นใครกันแน่
นี่ไง ว่ามึงเป็นใครกันแน่
ไม่แต่คือนั่นแหละเอกสารอะไรเขาคือตัวพี่ต๋องอะพูดว่า ยังมีอะไรที่กูยังไม่รู้เกี่ยวกับที่นี่อีกแล้วก็เอกสารจะมาอยู่ในห้องเอกสารจะมาอยู่ในนี้ได้ยังไงพวกมึงเป็นใครกันแน่เออก็คือเหมือนเขาปฏิเสธเหรอ
ไม่ใช่ไง ก็นั่นแหละ ไม่เชิงปฏิเสธแต่คิดว่าเขาน่าจะไม่รู้เรื่อง ส่วนตัวคิดว่าเขาไม่รู้เรื่องเพราะว่าหนึ่งเลยคือคิดว่า
ก็เป็นแค่เจ้าของห้องเฉย
เป็นเจ้าของแต่ว่าธุรกิจบางอย่างเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเขาเป็นแค่เจ้าของพื้นที่ อารมณ์แบบ เรา
ๆไปเช่าบ้านเขาอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
เป็นคอ ไม่ใช่เราเป็น call center ไปปล้นโทรไปหลอกเงินชาวบ้านเขา
อืม
ขณะเดียวกัน หลอกให้โอนมาบัญชีธนาคารแห่งหนึ่งซึ่งธนาคารนั้นเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มอยู่แต่ไม่ใช่คนที่
รู้เรื่อง
ใช่น่าจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นอธิบายให้เห็นภาพเฉยๆนะ
อืม อืม อืม
และทีนี้คิดว่าพอเขาถลำลึกเข้าไปเยอะๆยิ่งเจอความจริงเข้าไปมากเท่าไหร่อ่ะ ปลายทางของเรื่องคือน่าจะ เป็นเรื่องการที่แบบว่าเฮ้ยมีการก่อกบฏขึ้นจริงแล้วก็มีคนมาถล่มแมนสรวงเพื่อที่จะทำให้ความลับนั้นหายไปตลอดกาล เนี่ยซีนเนี่ยที่แมนสรวงโดนถล่ม
น่าจะมีคนตายแน่นอนทีเนี้ย
ใช่ และคิดว่าน่าจะเป็นพี่ต๋องด้วย
อืม
ไม่ถ้าเป็นอย่างนั้นเท่ากับว่าพี่ต๋องจะตายก่อนจะตายทีหลังเหรอ ถ้าอย่างนั้นมันจะค้านกับทฤษฎีก่อนหน้านี้ ดังนั้นคิดว่ามีคนตายแต่ว่าคนตายน่าจะไม่ใช่พี่ต๋องเพราะพี่ต๋องน่าจะตายไวแล้ว
พี่ตอง
ไม่ก็เหมือนแบบว่าเฮ้ยมีเรื่องอะไรที่กูยังไม่รู้อีกแล้วแล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ตามหาความจริงพอไปตามหาความจริงเสร็จปุ๊บเฮ้ย มันเกิดเรื่องนี้ได้ไงกูไม่ยอม
อืม
โดนแทงโดนเชือดปิดปาก แล้วก็นี่เนี่ยเห็นได้จากสิ่งนี้เลยนะ
อืม
เนี่ยแสดงถึงอำนาจคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าของ
อืมแต่เป็นคนจีนหมดเลยนะเนี่ยนี่ก็จีน
นี่ไง ใช่
ออกก็คือเมื่อกี้และในเนี้ยก็อาจจะเป็นศพพี่ต๋อง
มีความเป็นไปได้ มีความเป็นไปได้สูง ท้ายคิดว่าน่าจะจบตรงที่รู้แหละว่าเอกสารคืออะไรคือมีคนที่รู้คิดว่าส่วนตัวคิดว่าเห็นด้วยเรื่องเอกสารถูกทำลายไปแล้ว แต่มีคนที่แบบว่าเห็นมันแล้วจดจำข้อความทุกอย่างบนนั้นได้แล้วก็เอกสารนั้นคือตัวพลิกเกม
เราทำใหม่ปะเอกสารอย่างนี้มันทำใหม่ได้ปะ
ไม่ได้เพราะมันต้องมีตรา ใช่มันต้องมีตราตั้งถูกต้อง
มีความเป็นไปได้ว่าคนคนนี้เขาจะเป็นกบฏไหมคือหนูรู้สึกว่าคนคนนี้
นั่น
เขาไม่ได้ถูกเล่าเรื่องอะไรเลยรู้แค่ว่าเขาเป็นมือตะโพนที่ต้องมาช่วย เขาเป็นมือตะโพนที่ถูกขอความช่วยเหลือจากสองคนที่ไหนก็ไม่รู้
จำสามไอ้ข้อได้ไหมว่าเอ้ยมีใครมีโอกาสได้ดีได้บ้างมี
อืม
ราชไอการแย่งชิงตำแหน่งรัชทายาทแล้วก็มีคนจีนแล้วก็มีคนแบบว่ากลุ่มคน
ของ ต่างชาติใช้คำว่านานาชาติ
เป็นนานาชาติแล้วก็มีกลุ่มคนที่แบบว่าเฮ้ยเป็นคนไทยที่ไม่ชอบการกดขี่
อืม
ถ้ามีความเป็นไปได้พี่คิดว่าคนนี้น่าจะเป็นโจทย์ข้อหนึ่งหรือข้อสาม
อาจจะเป็นถึงขั้นรัชทายาทถูกไหม
มีโอกาสแต่ว่าเผลอๆอาจจะเป็นแค่คนที่รัชทายาทส่งเข้ามา
อย่างที่เคยคิดเขามีความเป็นไปได้ไหมที่จะเป็นลูกนอกไส้
มีความเป็นไปได้แต่พี่ไม่ให้น้ำหนักกับตรงนั้น ด้วยเหตุผลว่าถ้าอย่างนั้นมันจะง่ายไปในเรื่องมันจะเดาง่ายมากเลยนะ
ถ้าเขาเป็นลูกนอกไส้ใช่ไหมแล้วเพื่อมาตามหา
ใช่ แล้ว
แบบถูกส่งมาอยู่ในแมนสวงอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องถ้าสมมุติว่าอันเนี้ยเป็นทหารที่แบบว่าเข้าข้างรัชทายาทหรือว่าเป็นคนที่แบบว่ารัชทายาทส่งมาหรือว่าเป็นรัชทายาทซะเองอะที่ปลอมตัวเข้ามา หมาย เรารู้สึกว่าอันเนี้ยจะฟังดู make sense กว่า แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นแบบลูกนอกไส้ที่มาอิงนะเรารู้สึกว่ามัน เพลนไปหน่อยอะนน
อืมอืมอืม
จุดหนึ่งที่ทำให้แบบว่าสังเกตเป็นพิเศษนะคือการตายของท่านขุนช่วงที่เขาคุยกันนึกออกไหม ที่บนต้นไม้อะท่านขุนตายแล้วแล้วต้องมาตามหาเอกสารอะเนี่ยจุดเนี้ยที่น่าสนใจเพราะอะไรรู้ไหม มันอาจจะเป็นความหมายว่าเฮ้ย เข็มถอยกลับไม่ได้แล้วนะเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าเข็มถูกส่งมาทำภารกิจมีท่านขุนคนเดียวที่รู้ ดังนั้นเข็มจะต้องทำภารกิจให้สำเร็จเพื่อที่แบบว่าตัวเองจะได้ออกไปจากแมนสวง ถ้าไม่อย่างนั้นเข็มจะต้องเป็น พระเอกในแมนสวงไปตลอดชีวิต
งั้นแสดงว่าฉัดก็ต้องเห็นเข็มทำอะไรอะดิไม่งั้นฉัดจะเข้ามาพัวพันกับเรื่องนี้เออว่ะใช่แล้วฉัดจะเข้ามาพัวพันกับเรื่องนี้ได้ยังไง ทำไมเข็มถึง เห็นว่าฉัดมี potential ในการขอความช่วยเหลือคือในแมนสวงอะมีคนเป็นล้านคนมีคนเป็นร้อยคนแบบคือเห็นว่าวงดนตรีเมื่อกี้มันก็ไม่ใช่มีแค่ฉัด
อือฮึ อ่าฮะ
คนเดียวมันยังต้องมีตำแหน่งอื่นอีกแต่ทำไม ฉัดถึงเป็นผู้ถูกเลือกอันเนี้ยแหละที่อยากรู้เหมือนกันก็เลยมีความรู้สึกว่าฉัดต้องมี potential หรือว่ามีอะไรสักอย่างหรืออาจคือ
อัน
ไม่เป็นคนที่แสดงตัวว่าตัวเองมี potential ก็อาจจะไปจับได้ว่าเข็มอะทำอะไรแล้วก็เลยเหมือนแบบมานั่งเค้นกันว่ามึงทำอะไรวะ
อืม
แล้วเข็มก็เลยโอเคในเมื่อมึงรู้เรื่องกูแล้วมึงช่วยกูหน่อยได้ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อืม ก็คิดว่าน่าจะมีการตลบหลังกันอีกรอบปืนที่จ่อหัวตอนท้ายอ่ะ มีความเป็นไปได้สองอย่างนะปืนที่จ่อหัวตอนท้ายจำได้ไหม
อืมอืมจำได้จำได้เดี๋ยวก่อนนะก่อนขอดูเพราะว่าอ่ะคือตรงเนี้ย
ที่อโป หนึ่งคือ
แต่ อ่ะอ่ะ
ดูปืนจำปืนลักษณะปืนไว้นะ
อ่ะโอเค
เหมือนกันไหม
คือใช่ทุกคนคิดอย่างนี้เหมือนกันแต่เราอ่ะขอคิดต่าง
อืม
ขอคิดต่างคิดเป็นสองเว คือโอเคปืนเนี้ยอาจจะเป็นของฉัด ซึ่งฉัดอ่ะน่าสงสัยคือ ฉัดมีปืนได้ยังไงสองกับสองคือฉัดอ่านหนังสือได้ยังไงเพราะว่าถ้าเป็นทาสเป็นไพร่เป็นอะไรอย่างเงี้ยน่าจะไม่ได้รับการศึกษาป่ะยุคนั้นอ่ะเออถ้าเป็นพระถ้าเป็นทาสเป็นไพร่น่าจะไม่ได้รับการศึกษาก็คือมีอยู่สองเวที่คิดคือสำหรับเรื่องปืนนะฉัด
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้เป็นคนมาจ่อแต่เป็นคนอื่นที่ขโมยปืนฉัดมากับสองฉัดทำเป็นจ่อแต่ความจริงแล้วคือกูให้มึง
อืม ไม่พี่ไม่คิดอย่างนั้นพี่คิดว่าเจาะเพราะว่าเจอหลักฐานอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแล้วมึงส่งหลักฐานมาให้กูแล้วกูจะไปเอาผลงานอะไรสักอย่างหรือเปล่า
ฉัดจะเป็นคนอย่างนั้นเหรอ
ก็ไม่แน่นะก็ไม่แน่แล้วก็สองนะส่วนตัวคิดนะบาสจ่อ อันนี้ฉีกเลยบาสจ่อ
อืม อืมก็คิดว่านั่นแหละน่าจะมีคนขโมยคือไม่รู้ว่าจะเป็นบาสหรือเป็นใครอ่ะแต่อันเนี้ยที่อยู่เนี้ยน่าจะไม่ใช่ฉัด คือยังไงก็ตามไม่น่าใช่ฉัด
ต้องเป็นฉัด ต้องเป็นฉัด
<laughs> เพราะว่าไม่งั้นอ่ะมันจะง่ายไปปะการที่เขาใส่ฉากฉัด เช็ดปืนแล้วพอเป็นปืนก็จะต้องเป็นฉัดอีก
อือฮึ ก็สับขาหลอกไงเข้าใจคำว่าสับขา
ไม่ก็ถ้าหมายถึงว่าถ้ามันเป็นฉัตรทั้งสองอันไงมันก็แบบมันก็ไม่นี่แล้วปะก็แสดงว่าเขาต้องสับขาหลอกโดยการที่ไอ้ถือปืนที่ไม่เห็นน่ะต้องเป็นคนอื่น
อ่ะ ไม่เขาสับขาหลอกด้วยการไม่สับขาหลอก
<laughs> ให้เราคิดไปเองใช่
เนี่ย ใช่ให้เราคิดไปเองว่าแบบเฮ้ยไม่ใช่ฉัดไม่ใช่ฉัดโผล่มาเป็นฉัด
อันเนี้ยน่าจะเป็นตอนที่แบบเริ่มก่อกบฏแล้วปะหมายถึงว่าตอนที่
คิด
เริ่มจะยึดครองแบบก่อนถล่มอ่ะ
ส่วนตัว คิดว่าน่าจะไปแก้แค้นให้กับพี่ต๋องที่ตายหรือว่า มันโดนถล่มแล้วต้องไปเอาคืนโดนถล่มแมนสรวงแล้วกูต้องไปเอาคืน
คิดว่าเขาคุยอะไรกัน
ทำไมผู้กำกับต้องให้กูปีนต้นไม้ขึ้นมาถ่ายข้างบนนี้ด้วย
<laughs>
อยากได้ซีนสวยๆเลยหรือว่าไงตอนคินพอสไม่เข็ดเหรอ
คิดว่าอันเนี้ยน่าจะต้องเป็นฉากโรแมนติก อันนี้เดา
หืม
โรแมนติกเดียวที่จะได้จากเรื่องนี้
คิดไปเอง
เพราะว่าจากที่ดูมาทั้งหมดอ่ะมันไม่มีส่วนไหนที่มันเป็นโรแมนติกเลยอ่ะคือเรื่องนี้จะไม่โรแมนติกจริงเหรอ
อยากกลับไปโรแมนติกมึงกลับไปดูคินพอส เนี่ยคุณปอนกฤษดาพิมพ์ไว้อยากโรแมนติกกลับไปดูกินพอส
เนี้ยคือเดาว่าหรือจริงๆแล้วอ่ะที่เขมยอมมาทำงานเนี้ยก็เพราะว่ามีความต้องการของตัวเองเหมือนกันแน่นอนน่าจะต้องแบบจากที่เป็นไพร่มาก่อนก็อยากจะมีหมายถึงว่าเขาไม่ใช่ว่าพอเข้าแมนสวงมาแล้วนึกอยากอ่ะแต่คืออยากมาตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าแมนสวงแล้วแล้วพอได้เห็นลู่ทางว่าเออไอการไปแมนสวงเนี่ยมันจะช่วย
เข็มจะไปเป็นดารา
เออ
เนี่ยเหรอ
<laughs> อะไรอย่างนั้นอะแบบคือในการมาแมนสวงเนี่ยอาจจะคิดแค่ว่าเฮ้ยไปเอาเอกสารชิวๆปะแบบเออเดินเข้าไปหยิบชิวๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้ ผลลัพธ์ที่สองติดมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าอย่างนั้นมากกว่าเข็มน่าจะทะเยอทะยานอยู่แล้วอะ
พี่คิด ไม่นะพี่มองว่าตกกระไดพลอยโจรมากกว่า
หรอ
มันถอนตัวไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครรับรองให้แล้วไงต้องทำภารกิจให้สำเร็จเท่านั้น ถ้าทำภารกิจสำเร็จอันนั้นจะเป็นตัวรับรองว่ามันเป็นคำสั่งของท่านขุนที่ตายไปพอดีแต่ถ้าสมมติว่าท่านขุนเนี่ยมันเขาเรียกอะไร ยังไม่ตายอยู่อ่ะมันก็ถอนตัวได้แต่ว่าถ้ายังอยู่ถ้าไม่อยู่แล้วอ่ะไม่มีอะไรเป็นการรับรองว่ามันคือภารกิจที่ท่านขุนสั่งจริงนอกจากว่ามีหลักฐานภารกิจว่านี่ออกแล้วทีเนี้ย เขมเองอ่ะดูทรงแล้วเหมือนไม่ค่อยอยากจะเป็นแล้วนะเนี่ย ไม่ค่อยอยากจะเป็นไอ้นี่แล้วนะ มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่มันพูดอ่ะไอตอนท้ายๆนี่ไงช่วงเนี้ย เพิ่มเสียงให้หน่อยดิ
แต่อันนี้เขาโดนกดขี่ไงเขาพูดอยู่ว่าเขาไม่อยากโดนข่มเหง
พวกกับผมเป็นแค่ไพร่ครับ หากครั้งนี้กูทำภารกิจสำเร็จ
นี่ไง
กูจะได้มียศมีศักดิ์ศรีไม่ต้องมันอ้ายพระให้ใครเขาบังคับ
นี่ไง
ยังไม่จบเลย
ข่มเหงได้อีก
เนี่ย ถ้าภารกิจนี้สำเร็จกูจะได้มียศมีศักดิ์ศรี ไม่ต้องเป็นพระให้ใครข่มเหงได้อีก เท่ากับว่าอยากจะถอนตัวจากเขาเรียกจากมา อยากทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเพื่อที่แบบว่าตัวเองจะได้กลับไปมียศมีศักดิ์ศรีไม่ต้องมาเป็นพระเอกให้ใครข่มเหงได้อีก
แสดงว่าต่อให้เป็นนายรามตัวท็อปก็ถูกมองว่าไม่มีศักดิ์ศรีอยู่ดี
ก็ในสมัยนั้นคือมันคือการเต้นกินรำกินไง มันคือคอนเซปต์ของคำว่าเต้นกินรำกินเอาชีวิตไม่รอดหรอกสมัยก่อนเขาไม่ให้ค่าคนที่แบบว่าทำงานด้านวงการบันเทิงขนาดนี้ปัจจุบันนี้แม่งดีขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
จงได้
นี่ก็ขุนนั่นก็ขุนหรือว่าจริงๆแล้วคนคนนี้หลอกใช้สองคนนี้
ข้าต้องการ
อย่าคิดไปเยอะขนาดนั้น
เอาเหรอ <laughs>
อย่าคิดไปเยอะขนาดนั้น อันนี้คิดว่าน่าจะเป็น ถ้าสมมติเดานะคิดว่าน่าจะเป็นวังหน้าน่าจะเป็นอุปราชเดานะเพราะดูจากการแต่งตัว
คือเอาจริงๆว่าในหมู่มวลแฟนคลับเองเขาก็มีการตีโจทย์ ไปแบบหลากหลายแบบเขาวิเคราะห์ยันแบบเรื่องเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายไงแต่เราแบบเราไม่สันทัดเรื่องนี้เนาะพูดถึงไงว่ามันก็มีแบบคนบอกด้วยว่าสีเสื้อผ้าเอยใดๆเอยอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันบ่งบอกอะไรบางอย่างด้วยซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่คิดอ่ะจะเป็นจริงหรือเปล่าเพราะว่าสีเสื้อผ้ากับสีสถานที่อ่ะค่อนข้าง match กันเขามีการใช้สีแดงสีน้ำเงินและสีเขียวเป็นหลัก จากที่เห็นก็เป็นสีของ3ตัวละครนี้พอดี
อือฮึ
สีของฉัตรเขมว่าน
แฮร์รี่เฮอร์ไมโอนี่และรอนวิสลีย์
<laughs> ก็เลยวิเคราะห์กันว่าตัวละครพี่ไมค์อ่ะหรือฉัตรอ่ะอาจจะไม่ใช่คนธรรมดาก็ได้
จะเป็น ประธานบริษัท
<laughs> ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าตัวพี่ไมค์จะเป็นยังไงแล้วก็ ManSuang จะเป็นยังไง
รัชกาลที่ 3ซ่องถูกกฎหมายนะครับ
จะได้
worker ถูกกฎหมายนะครับเขาเสียภาษีด้วย
เบยคิดว่ายังไงกับแมนสวง
ถ้าถามว่าส่วนตัวคิดว่ามันน่าจะมี2เนื้อหาที่แบบว่าจะนำเสนอในนี้ก็คือตัวของสายลับเราใช้คำว่านาตาชาและกัน2คน
อืม
เข้ามาเพื่อหาหลักฐานอันนั้นคือเรื่องหนึ่งแล้วว่ามีใครก่อการกบฏเพื่อที่แบบว่าจะได้ไปจับคนนั้นจะได้ไม่ก่อให้เกิดปัญหาเวลาเปลี่ยนแผ่นดิน
อืม อืม
กับ2คือพอยิ่งเข้าไปลึกๆยิ่งเจอว่าเอ้ยมันมีธุรกิจสีเทาที่แบบว่าเฮ้ยคนในแมนสรวงเข้าไปเกี่ยวข้อง
อืม
แล้วก็อาจจะแบบว่าเกิดพลังมิตรภาพอยากช่วยปกป้องคนนู้นอยากช่วยปกป้องคนนี้ทำให้แบบว่ามันมีปัญหามากขึ้น
อืม อืม อืม
คิดว่าน่าจะเป็น2เรื่องนี้ที่แบบว่านำมาร้อยเรียงเป็นเรื่องแมนสรวง
อยากรู้เหมือนกันส่วนตัวอยากรู้แล้วก็อยากดูการแสดงของสี่คนนี้ด้วยเพราะเราก็ชื่นชอบเขาอยู่แล้ว
อืม
ManSuang นะคะจะเข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์ในวันที่ 24 สิงหา
เอ้า ไม่ใช่เมเจอร์เท่านั้นเหรอ
ไม่ ManSuang เข้าทุกโรงเลย 24 สิงหาก็ใครที่คิดเห็นยังไงหลังจากที่ดู
อ๋อโอเค
trailer ตัวนี้แล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ว่า อยากดูไม่อยากดูหรือชอบไม่ชอบตรงไหนแล้วก็คิดว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเรามาคุยกันได้เรามาถกกันได้เหมือนที่เรามาถกกันอยู่ตรงนี้ว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นประมาณไหนซึ่งเราก็พูดไปเรื่อยเหมือนกันถ้าเกิดมันไปเป็นการ
อ่า
spoil หรือไม่ spoil ใดๆก็
ถ้า spoil แสดงว่าผมพูดถูกผมเดาถูกผมเป็นโคตรเจ๋งเลยอ่ะ
ก็คาดหวังว่าสิ่งที่เราแบบพูดกันไปอ่ะจะไม่เป็นความจริงละกันเพราะว่าอยากให้หนังมันพลิกแพลงได้มากกว่านี้อยากให้หนังมันเอาง่ายๆว่าเราในฐานะคนดูแบบหนังเรื่องนึงอ่ะก็อยากให้มันเหนือความคาดหมายอะไรอย่างนั้นอ่ะเพราะถ้าพูดตามตรงว่า
อืม อ่าฮะ
ถึงจะบอกว่าเป็นหนังพีเรียดใดๆก็ตามแต่หนังพีเรียดอ่ะมันเยอะมันค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันไม่ใช่ว่า ManSuang เป็นพีเรียดเรื่องแรกอะไรขนาดนั้นอ่ะ นึกออกไหมในวงการภาพยนตร์นะ พีเรียดถือว่าเยอะมากเราก็เลยอยากให้ ManSuang เนี่ยเป็นอีกเรื่องนึงที่มันไม่สามารถคาดเดาได้ดำเนินเรื่องด้วยการที่แบบ หักมุมแม่งทุกซีนทุกช็อตเลยก็ดีก็อยากจะให้ ManSuang เป็นอีกเรื่องนึงที่มันแตกต่างแล้วก็ทำให้วงการภาพยนตร์มันโดดเด่นขึ้นมาละกันเพราะว่าหนังเรื่องนี้เขามีไปนำเสนอที่เมืองคานเลยนะ
อือฮึ
สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วก็
เราจะเปลี่ยนชื่อช่องไปเรื่อยๆนะ
ถ้าเกิดเรา พูดผิดพลาดหรือว่ามีข้อมูลใดๆผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยแล้วก็ขออ้างอิงข้อมูลที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะก็มาจากช่อง Story Finder ของพี่จีนเนาะถ้าใครสนใจเรื่องราวประวัติศาสตร์เนี่ยน่าจะมี
ไปซับเขา
ในช่องนี้เยอะเลยเพราะว่าพี่จีนเขาก็ค่อนข้างชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์เหมือนกัน
ครับผม ข้อมูลแน่นนะ
โอเคสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ดีจ้า อ๋อแถมเกตให้อีกนิดนึงคิดว่า
ว่า
location ที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นโซนสำเพ็ง
อ่า
รู้ไหมว่าสำเพ็งเดิมทีมันก็เป็นที่เลื่องลือของการเป็นซ่องนะ
อืม
ที่มาของคำว่าสำเพ็งคืออะไรรู้ไหม
อืม
คาดว่าน่าจะมาจากภาษาเขมรที่แปลว่าแม่เล้า
อืม
อันนี้พูดเป็นเกร็ดให้เฉยๆนะ
อืม